หากให้ออกด้วยการให้เขียนใบลาออก เนื่องจากลูกจ้างสาย 5 ครั้งต่อปี แบบนี้ได้ค่าตกใจไหม และมีอายุความกี่ปีครับคำตอบคือเราไม่มีสิทธิ์ได้ค่าตกใจนะคะ ต้องขอย้ำอีกรอบว่ากรณีที่เราเขียนใบลาออกเอง ไม่ว่าจะเป็นค่าตกใจค่าชดเชย หรือค่าเสียหาย เราไม่มีสิทธิ์ได้รับใด ๆ ทั้งสิ้น ยกเว้นว่าเราจะพิสูจน์ได้ว่าเขามีการกดดัน บังคับให้เราไม่มีทางเลือก ถ้าเธอไม่เขียนใบลาออกเนี่ยฉันไม่ให้ออกจากห้องประชุมนะ ถ้าเป็นบริบทแบบนี้เราสามารถไปฟ้องเรียกค่าตกใจ ค่าชดเชย และค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมได้ อายุความ 10 ปีค่ะ แต่ทีนี้พลอยก็ต้องบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า บริษัทไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้นะว่า คุณมาสาย 5 ครั้งจะต้องเขียนใบลาออก แต่นายจ้างสามารถออกหนังสือเตือนได้ในกรณีที่ลูกจ้างมาสาย และเมื่อเราออกหนังสือเตือนไปแล้ว ลูกจ้างมีการทำผิดซ้ำหนังสือเตือนภายใน 1 ปี นับตั้งแต่ที่เขาทำความผิด นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 119 วงเล็บ 4 ยกเว้นว่าเราจะมีการกำหนดในข้อบังคับเป็นอย่างอื่นนะคะ เช่น คุณจะต้องได้หนังสือเตือน 3 ครั้ง และเราจะเลิกจ้างครั้งที่ 4 แบบนี้ก็ต้องทำตามที่กำหนดไว้เท่านั้น ถ้าเราไปข้ามขั้นเลิกจ้างเขาก่อน เราก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างนะคะ